โอเค
ค่ะ วันนี้มากินข้าวเย็นกันนะคะจะมากินข้าวเย็นกับมาดามเจี๊ยบนะคะ วันนี้มาดามทำ น้ำพริกกะทิหรือภาษา พื้นบ้านเขาเรียกจั๊วโดงนะคะ จิ้มผักสดต่างๆนะคะ วันนี้มากินข้าวเย็นกันค่ะ อร่อยค่ะ น้ำพริกนะคะ เนี่ยแล้วมีผัก ต่างๆนะคะ มีผักกาดนะคะ ผักกาดลูกผักกาดนะคะ ผักกาดปลอดสารพิษ แตงกวา ผักสดนะคะ เรามาเริ่มกินกันนะคะ ทุกคนอร่อยค่ะ วันนี้ขอเปิดมือนะคะ น้ำผักกาดค่ะ อร่อยนะจ๊ะ ผักเยอะๆตอนเย็นอร่อยค่ะ จั่วลงจั่วโดงอร่อยมากค่ะ ขอบคุณครับเพื่อนๆค่ะ